สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนทำน้ำอิตาเลียนโซดาแบบ two-tone และ three-tone นะคะ two-tone ก็คือว่า 1 แก้วมี 2 สีนะคะ three-tone ก็ 1 แก้วมี 3 สีนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะใช้น้ำติ่งฟงนะคะ น้ำติ่งฟงนี้มันมีหลายรสหลายกลิ่นมากนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็น เครื่องดื่มได้หลากหลายนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำบลูเลมอน สับปะรด สตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ ส่วนโซดานี่ถ้า สะดวกอันไหนก็ใช้ได้นะคะ ที่บ้านนี่ โซดาที่เคยใช้ก็คือสิงห์แล้วก็ ร็อก นะคะ ก็โอเคระดับหนึ่งนะคะ มันซ่า เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเปิดใช้โซดาแล้วเนี่ยมันจะหายซ่านะคะ เราก็ต้องเปิดขวดใหม่ และถ้าจะให้ดีเนี่ยโซดาเราต้องไปแช่เย็นนะคะ จะทำให้น้ำอิตาเลียนโซดาของเราอร่อยขึ้นค่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ในการทำน้ำอิตาเลียนโซดาทูโทนนะคะ ชั้นล่างเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำบลูเบอรี่นะคะ ใช้อยู่ที่ 30 ml ตัวนี้นะคะ ส่วนชั้นบนเนี่ยเราจะใช้น้ำสตรอเบอรี่ 10 ml นะคะ เสร็จแล้วส่วนชั้นล่างเนี่ยเราจะใส่น้ำโซดาไป 100 นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เราก็ชั่งตวงโซดาไปนะคะ ให้ได้ 100 100ละ ก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนข้างบน ใช้น้ำสตรอเบอรี่ 5 แล้วก็โซดาอีก 60 นะคะ เกิน นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราใช้แก้วนะคะ วันนี้เดือน ที่ร้านเดือนใช้แก้วเป็น 22 ออนซ์ขาย 35 บาทนะคะ เดือนก็จะเทส่วนด้านล่างลงไปก่อนนะคะ แล้วก็อัดน้ำแข็งให้เต็ม แล้วก็อัดน้ำแข็ง จากนั้นเราก็จะเทส่วนบนนะคะ โดยการวนรอบๆ วนรอบๆแก้ว นี่ ถ้ามันไม่เต็มก็อัดน้ำแข็งเพิ่มได้นะคะ แบบนี้ ถ้าสมมติว่าเป็นสีตรงข้ามกันอย่างเช่นสีม่วงกับสีเหลืองของสับปะรดก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็สวยงามขึ้น เป็นไงบ้างคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนจากน้ำ สตรอเบอรี่เป็นน้ำสับปะรดหรือว่า เป็นน้ำอื่นๆได้นะคะ ให้มันสีสันตัดกัน หรือว่า รสชาติมัน ไม่ขัดกันมากนะคะ มันก็จะอร่อยนะคะ ก็ลองไปฝึกทำดูนะคะ เป็นน้ำ อิตาเลียนโซดาแบบทูโทนค่ะ อันนี้ขายในราคา 35 บาทแก้วขนาด 22 ออนซ์นะคะ ก็ลองไปฝึกทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ถูกใจอย่าลืมกดติดตามช่อง DuEasy นะคะ มีคลิปสอนทำขนมอาหาร แล้วก็รีวิวต่างๆมาฝากทุกวันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ